สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิตากรจรัญแสดคง วันนี้จะมาพูดถึงกฎของการเล่นสงกรานต์ให้ปลอดภัย จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กฎข้อที่หนึ่งในการเล่นสงกรานต์ให้ปลอดภัย ห้ามฉีดน้ำใส่ใบหน้าของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ห้ามฉีดน้ำใส่รถที่เปิดกระจกไว้ เพราะอาจทำให้เกิดข้าวของเสียหาย และถ้าเกิดฉีดน้ำใส่ใบหน้าผู้ที่ขับขี่จักรยานยนต์ อาจจะทำเกิดให้เกิดอุบัติเหตุได้ กฎข้อที่สองของการเล่นสงกรานต์ ไม่ควรลวนลามอนาจารผู้อื่นผ่านการสาดน้ำและการปะแป้ง ถ้าเกิดอยากจะปะแป้งผู้อื่น ควรขออนุญาตผู้อื่นก่อนถึงจะสามารถปะได้ กฎข้อที่สามของการเล่นสงกรานต์ ถ้ารู้ว่าตัวเองมีไข้หรือมีอาการป่วยเป็นหวัด ไม่ควรมาเล่นสงกรานต์ เพราะอาจจะทำให้อาการทรุดลง และมีการติดเชื้อและแพร่เชื้อกับผู้อื่นได้ กฎข้อที่สี่ของการเล่นสงกรานต์ ห้ามดื่มสุราในที่สาธารณะหรือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ กฎข้อที่ห้าของการเล่นสงกรานต์ไม่ควรนำทรัพย์สินของมีค่าตกปิดไว้กับตัว ยามที่ตัวเองจะไปเล่นน้ำ ถ้าเกิดตัวเองอยากไปเล่นน้ำควรจะมีคนเชื่อใจคอยเฝ้าทรัพย์สินไว้ให้ หากพวกเราทำตามกฎนี้ได้ การเล่นสงกรานต์ปีนี้ก็จะทั้งสนุกและปลอดภัย สวัสดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีค่ะ